ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม มีนิสิตนักศึกษาเข้าใหม่ ทำให้ร้านขายเสื้อผ้าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา มีรายได้เพิ่มมากขึ้น จากการสอบถามพบว่ามีการซื้อเสื้อผ้ามากขึ้นถึง 70%
สมมติว่าปกติขายวันนึงจะได้ประมาณ30%แต่ถ้าเปิดเทอมปุ๊บจะได้ประมาณ70ประมาณนั้นราคาก็มีบ้างที่บางคนที่เขาเรียกอะไร ต่อจนบอกลืมฟ้าลืมหัวเลยนะต่ออย่างเดียวเนี่ยก็มีอยู่ ส่วนเรื่องอะไรอะปัญหาเด็ก เด็กก็ไม่มีปัญหานะส่วนใหญ่ถ้าการซื้อของตัวนี้จะมีแต่ผู้ปกครอง เด็กจะไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองมากกว่าผู้ปกครองอาจจะบางคนก็ละเอียดมาก บางคนก็คือง่ายนะคือเราพูดอะไรก็คือฟัง
ถึงแม้ว่าพ่อค้าแม่ค้าจะประสบปัญหาข้างต้น แต่รายได้ของพ่อค้าแม่ค้าก็ยังเยอะกว่าช่วงอื่น ๆ ในเดือนที่ผ่านมา